ทักทายยามเช้าๆเด้อทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน เอา <laughs> มาเห็ดให้หัว <laughs> โอ้ยมาเป็นฝูง มาเป็นฝูงนำไปกะ ทักทาย เอฟ ซี ยามเช้าๆอากาศดีดีเย็นเย็นหนาวหนาว เงียบ ได้ยินแต่เสียงหมาเห่าหมาหอนสนั่นพันผด กลางคืนก็ดึกๆขอนแจ้งหรือว่าตอนดึกๆหมาหอน พอมันเดือนสิบสองเนาะมันแนวมันกับปะนั่น เข้ากับอากาศเย็นๆ ยามเช้าๆนี่ก็สิหลานเคย หรือว่าลูกเคยหลานเคยปะโท ออกไปเบิ่งความเรียบร้อย ผู้แหละบอนที่ปราสาทเผาศพผู้แหละไปเมียน ไปเมียนไปหมัดป้าเมาว่าเอาเด้อเพราะว่าป้าเมาบ่ได้ไปน้ำ น้ำลูกน้ำหลานได้ บ่ได้ไปน้ำน้องน้ำนุ่ง ฮะเขาหากะมาของใดนี่ ก็สิไปดูแลบอนอันนั่นแหละบอนเขาเอิ้นว่าบอนรอบอนคุ้ม บอนเผาศพ อ้ายอ้ายของเพิ่นลูกแม่ใหญ่โท แล้วก็หลานเคยลูกเคยออกไปเบิ่งไปดูแล มี เอฟ ซี เม่นมาว่าดีนะครอบครัวนี่ได้เอาศพ ได้เอาศพมาบ้านเพิ่นว่า เห็นแต่ละเคส แต่ละข่าวมีตั้งแต่เอากระดูกมาเพิ่นว่า ครอบครัวนี่ดีหลาย ครอบครัวนี่ดีดีหลายได้ได้ศพมาเพิ่นว่าจังซี่แหละ เออป้าเมาก็หากันเห็นจะขึ้นรถบ่แพงบ่อันนี้ บ่แซง แม่นอยู่รถเท่าแพงอันนี้ มันหรือมันรถคือรถบ่ รถสีคือกันบ่ เฮ็ดหยังแต่เช้าแท้แม่ครัว มื้อนี้ มื้อนี้ว่าสิลงจังหันแล้วมันบ่แม่นเนาะ เออเพิ่นไปอันน่ะ เพิ่นไปเวียไปกิจนิมนต์เพราะว่าพระองค์เดียว ยามเช้าๆมาอัปเดตให้เบิ่ง ตามรายการ ตามรายการ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามอยู่ มื้อนี้ออกโรงเรียนบ่มื้อนี้
โดยเอาผูกแขน
มื้อนี้ก็สิไปโรงเรียนครูดาวก็ พาไปกล่องบักใหญ่
จากกันบ่
จักโมงออก
ประมาณเจ็ดแปดโมงนี่แหละ
เวียกงานกันหลายแนวเนาะครูดาวเนาะ
โดย
ก็ปิ่นไปปิ่นมาตามสภาพแวดล้อมบ้านเมืองเฮา
โดย จนบ่ได้ออกโรงเรียนจักสิเบิดทิ
อืมตามสภาพ อันนี้ก็อยู่ซะก่อนอันนี้ก็ ยุ่งเวียกคือกันแต่อยู่ซะก่อนสาวานนะ
ขอให้อยู่
อืมขอให้อยู่ซะก่อนเพราะว่าสาวานนี่ก็อยู่ฝั่งไทย
บ่มี
อยู่ฝั่งไทยได้ผัวไทยทำมาหากินอยู่พุ่น ลูกป้าจันทานี่
ลูกเพิ่นขาดโรงเรียนเพิ่นแล้ว
ขาดโรงเรียนบ่อีลอย
ขาดแล้ว
เบิดสองบ่
แม่นเอาลงมาอยู่บ้านห้วยเคาะ
เออขาดโรงเรียน
ขาดก็บ่เป็นหยังดอกเอื้อยว่ะอดเอายังสามสี่มื้อ
เอาอดเอา เอออดเอาแล้วมันก็เนาะยังสามสี่วันแม่น
กระเทิน
เพิ่นนั่น เอฟ ซี เพิ่นว่า ครอบครัวนี่ดีนะได้ศพมาบ้านเห็นแต่ละเคสละข่าวมีแต่เอาดูกเมื่อเพิ่นว่า ก็ย้อนว่า เอื้อน้องนี่แหละเนาะเอื้อน้อง ปะโทและญาติพี่น้องแหละเนาะเพิ่นดำเนินการประสานงานไปทางฝั่งไทย พอดีก็มี มีร้านเคยมีอีหยังแหน่ทำงานอยู่ทางไทยหลายคนนะ เพราะว่าคูเมอร์นี่อำนวยความสะดวกให้ก็คือเฮาอันไปทำงานก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดถูกต้องตามกฎหมาย
ถูกต้องตามกฎหมายเข้ามาง่าย
อ่าแล้วมันก็ เฮาก็ใช้สิทธิ์ได้ ใช้สิทธิ์แบบพัวพันได้นะเฮาบ่ได้ลักลอบคือสมัยก่อน ว่าลงไปทำงานเฮาก็ต้องมีบัตรไปเฮ็ดใบพาสปอร์ตไปก็ไปลงทะบงทะเบียน เออเฮาก็มีสิทธิ์เว้าได้หั้นนะพี่น้องมันบ่คือแต่กี้ อันนี้คือดีขอดีหลายชื่นชมนะ ชื่นชมท่านประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ <laughs> แม่นบ่บ่แสง ชื่นชมเพิ่นอีหลีได้เนาะอันข้ออันนี้หั้นนะแต่ก่อนนะโอ้ย อันหลักเขาไปทำงานนี่ลำบาก คันแม่นเกิดว่าตายก็
บ่ได้กระดูกซะ
เออบ่ได้ฮอดอันกระดูกมาบ้านแล้วคืออันก็คือว่าว่าบ่มีญาติไปเลยแล้วก็ไว้อยู่ไทยเลยก็มีได้พี่น้อง มีมีมี ทุกมื้อนี่นะ
ถือว่าบุญวาสนาเฮาเนาะ
แม่นทุกมื้อนี่ก็คือขึ้นอยู่กับอัน ขึ้นกับญาติพี่น้องบางคนก็เขา พี่น้องบ่เข้มแข็งเนาะญาติพี่น้องบ่เข้มแข็งหรือว่าเงินคำกำแก้วแม่นบ่ มันขาดเคินแห้งแล้วก็มันก็สามารถ บ่สามารถเฮ็ดได้ว่าซั่นซะเงินหนึ่งหมื่นมันก็หลายได้เนาะครูดาว
แม่นหลาย
เงินหนึ่งหมื่นสองหมื่นมันก็หลายได้ อันนี้ก็ไอเติมเพิ่นว่าเบิดสองหมื่นหกเพิ่นว่าฮอดเฮือนนะ ศพฮอดเฮือนคนไทยเพิ่นว่าถือว่าบ่แพงว่าซั่น แต่ขนาดว่าอยู่ไสน้อเราเว้าน่ะอยู่ไทยเองหั่นนะนาง ขึ้นมาตั้งแต่อิหยังนะจำบ่ได้ ก็ยังสองหมื่นได้แล้วอ่ะ
เออ
อ่า อันกรณีว่าเฮาพัวพันบ่ถึงอันผู้ผู้หน่วยมูลนิธิที่เพิ่นซอยเรือหั้นนะแบบเฮาเข้าบ่ถึงเพิ่น คันเข้าถึงก็คือฟรีอะนะนาง
แม่น
อืม อันนี้ก็ถือว่าโชคดี
มีโชคมี
<coughs> โชคดี
ดีอยู่
เฮาประสานงาน
บุญวาสนาของผู้ตายหั้นแหละจึง
แม่น
จึงได้มาบ้านเกิดจักสิเฮ็ดแนวใดเฮาก็
แม่น มันมันเกี่ยวข้องกันเบิด
แม่น
เกี่ยวข้องเบิด
แม่นเกี่ยวข้องกันเบิด
มาคิดไปคิดมามันก็พัวพันกันเบิดเลยแต่ละเรื่องแต่ละอย่าง
เออแบบถือว่าสอดคล้องว่าซั่น
คือว่าเฮ็ดหยังก็ง่าย บ่เสียหลายบุญลาว
อ่า แม่น ก็คืออัน เว้าว่านนี่ว่าซั่นอันความเชื่อก็แม่นเด้อพี่น้องเด้อ พากันโซกันเมื่อวานทางป่าจันทาว่าซั่นเอาศพมาน่ะก็ง่ายง่ายเราบีบแต่น่ะเขาหลีกเป็นซ้ายเราอะ เอาศพมาน่ะง่าย
อืม บุญลาวเนาะ
เออง่ายบ่ได้มีหมองค่าหมองของแต่ว่าเป็นหยังเฮาอันเฮาซ่านี่คือซ่าตอนเฮาเป็น
แต่หลับศพเนาะ
เออไปหลับศพเท่านั้นเฮาต้องเฮ็ดตามขั้นตอนหั่นเด้
ตามกับตอนหนึ่งมาก็มันมีบางอย่างผิดพลาดหน่อยนึง
อ่า มันผัดไกลบัดนี้
ไอ้น้องเฮาก็ไกล
กับอันเอื้อน้องเนาะบัดอยู่ไกลกัน
อ่ามันอยู่ใต้ผู้แม่นเพื่อทั้งนี้สิลงไป
แล้วเพื่อสิ คั่วเคลียร์หากันเนาะมันก็
อืมอืม
เพื่อสิได้ข้อมูลบ่แม่นง่าย
แต่ว่าพ่อพ่อเสร็จสิ้นแล้วก็โป้เดินทางน่ะง่ายว่าซั่น บ่ได้มีหม่องของหม่องค่าจักบ่อนง่ายเบิดว่าซั่น ตรวจตรวจมาเลยเอาเฮาก็ว่าอยู่คือไวแท้ว่าเนาะ
มื้อเดียว
อ้าวขอนแก่นฮอดขอนแก่นบัดเที่ยงคืนเนาะ
แม่น
บัดยามเช้าเพราะว่าฮอดด่านละเอ้า
หนึ่งโมงฮอดด่าน
ฮอดด่านติ ฮอดด่านจักโมง
หนึ่งโมงสองโมงสองโมงกลางคืนฮอดด่าน
ไวไว
ไว
อ๋อแสดงว่าเขาถ้าเปิดด่านให้มันสิสวยเนาะ
อืม
อืมถ้าเปิดด่านไว
อืม
เราก็มา
ไวได้ยังวะ ก็สมควรอยู่
โทรไปว่าใกล้สิฮอดด่านประมาณหนึ่งโมง
<coughs> อืม
โมง
เฮาว่าคือไวแท้ ปกติอันเฮานั่งรถเตอันเตโคราชมานี่นั่งรถทัวร์นี่ฮอดด่านนี่ตั้งหกชั่วโมง
โอ้โหฮอด
อืม
เออหกชั่วโมงได้
กรุงเทพพู้น
อันนี้ก็ไวแท้
คือจังว่าสี่โมงหน้าดาวฮอดด่าน
หนึ่งโมงก็ส่งข่าวมาว่าใกล้สิฮอดด่านลาวแล้ว
บ่ ใกล้ใกล้สิฮอดแต่บ่ทันฮอด
แม่น
อืม
แล้วก็ประมาณนั้น เพิ่นบอกโทรบอกอีกตอนสี่โมงว่าประมาณเจ็ดแปดโมงเด้อสิได้ขัว
อืม แต่ก็ง่ายก็เป็นศพแรกอีหลีประพัดแต่ประมาณได้ยินมาก็แม่นความ เอฟ ซี บ้านนี่โชคดีเด้เพิ่นว่าได้อันเอาศพมาบ้านเพิ่นว่า มีมี เอฟ ซี คนหนึ่งเราคอมเมนต์นะ ก็ก็มีคนถามนี่หลายเอ้าบ่ได้เอาดูกมาบ่ ถ้าก็บ่ได้เอาดูกมาบ่ว่าเอาศพมาบ่สงสัยเนาะ
สงสัย
ของส่วนหลายว่า
ลุ้นแท้กัน
ถึงสิวันใดก็ยังแต่เอาแต่กระดูกมาหั่นนะ
แม่นแม่น
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าเฮาก็ลุ้นกันเบิ่งกันว่ามาได้บ่มาได้บ่แต่ขนาดเคลียร์เคลียร์อันสถานที่เฮายังแบบงงๆเนาะแสง
แม่นนั่นแหละ
มาได้บ่มาได้บ่อยู่
เคลียร์แหน่พังไปนำแหน่
เออฟังไปนำจังว่า
โชเหลกันไปแหน่
จะว่าสาวจ่อยมายามเช้าว่าแน่นอนละมาแล้วว่าซั่น มาฮอดอันด่านแล้วจะว่ามาจูดกันอึกกระทึกนะ
อืม
เออมื้อเออมื้อคืนนี่มาฮอดอันขอนแก่นแล้วว่าซั่น
เว้าได้คำเดียว
เดี๋ยวพากันมาจูดอันในหนาบะในหนาทางหั่นนะ
อือฮึ
เฮาก็บ่เคยเนาะแซงเนาะ
โดย บ่เคยจัก
หลายได้คนตายอยู่ฝั่งไทยนี่
ติด
บางคนปลากระดูกอยู่ไทยเลย ที่อันเฮาได้ยินมานี่ก็หลายคนที่ปะอยู่พุ่นน่ะเอามาบ่ได้
ก็จังว่าแหละคำมาขึ้นหลายก็เว้าแต่คำเก่า
อืม <laughs>
ก็คือบุญ
เออ
บุญวาสนาผู้
วาสนา
แม่น
ตาย
อยู่บ้านเฮาก็ใช้คนเฮ็ดก็ช่วยเหลือกันก็บ่หลายแต่
แม่น อืม
ว่าสุดท้ายก็หลายคนมาช่วยเหลือกันมา
หลายอืม
อัน
คนเฮ็ด
มาช่วยเฮ็ดช่วยนั่นนะมันก็
อืม
เพิ่นเฮ็ดก็สิมีไผเนาะ
อืม
คือไปไว
โอ้ยเขาบ่ฮู้เฮ้ย
เออบ่บัดแล้วบัด
อืม
อืม
มันมือมันเบิดเออคนก็หลายผู้บาปผู้บาปแน่
หลายอืมอืม แม่น
บ่มีไผ
บุญวาสนาไอ้นี่แหละ เดี๋ยวเฮาก็คิดเออมันก็เป็นศพแรกอีหลีที่ว่าเอามาได้ แบบ แบบง่ายได้นี่เว้าเว้าถึงว่าเอาศพมานี่
ง่าย
ขนาดอยู่ลาวเองนี่นะยังยากคันบ่มีเงินน่ะ
แม่น
คือเอาดูกมาแล้วได้คันเอาศพแล้วมันยุ่งยากแล้ว ในการอัน เฮาสิลำเลียงมาเอาใส่รถใส่ลามานี่นะ แต่ว่าคูเมอร์นี่คันในโรงพยาบาลน่ะมันง่ายเนาะว่าโรงพยาบาลเพิ่นส่ง
รถโรงพยาบาล
แต่แต่ลาวเฮาก็ อำนวยความสะดวกแล้วแหละเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันมีรถหน่วยกู้ภัยหน่วยอิหยังมันมีแหละเออ
ไปมันยังหลายแหล้ว
มันมันเริ่มท่านมันเริ่มมันพัฒนาละบ้านเฮาก็ง่ายล่ะ เห็นบ่เนาะเวลาในโรงพยาบาลเพิ่นก็ใส่ออกซี่มาส่งโลดก็หลายอันนี้
พัฒนาหลายอยู่
อืมพัฒนาหลายไวอยู่ไวอยู่
สำหรับประเทศเรา คือแบบแต่ก่อนไปก็อันนั้น
อืม อืม
ก็ยุ่งยากแต่ว่าเดี๋ยวนี้
บ่มีรถนั้น
คันไปกันมาก็พยาบาลเพิ่นหลาย
หลาย
อืมอืมอืม
คุมื้อนี้คันไปเข้าโรงหมอแขวงก็ส่วนใหญ่ก็มีแต่พยาบาลเพิ่นเข็นรถเข็นรางให้
อืม แบบซ่าเฮาอันอันนินมานี่มันง่ายเนาะคันว่าอยู่หมกกับเพิ่นประสานงานมาทางโรงพยาบาลทางลาว ก็สะดวกสบายพี่น้องชื่นชมอยู่ ชื่นชมผู้นำเนาะสะดวกสบายประสานงานกัน ขอบมกขอบใจถูกภาคส่วนเว้าหลายเลยเด้อพี่น้องเด้อสิจบคลิปไว้ก่อน อ่าจบคลิปไว้สำนี้ก่อน
ใจหลายๆเนาะ
จักสิไปทางใดละมื้อนี้ทั้งโรงเรียนแหน่ทั้งหยังแหน่เอา
คือกันนั่นแหละนี่ก็เอิ้นทั้งผัวทั้งเมีย
เออคือการนั้น คือว่าเอิ้นอยู่ คือเอิ้นอโลอโลอยู่
อะโหลอะโหล
อะโหลก็เอิ้นทั้งผัวทั้งเมียเลย
จบไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อก็สิอัปเดตติดตามไปเรื่อยๆหลายแนวอยู่ เอฟ ซี เพิ่นของใจถามมา
มื้อวันอาทิตย์
ก็สิอัปเดตให้เบิ่งไว้นำคันเว้าซื่อๆนี่เพิ่นก็บ่ภาพบ่เห็นนำก็สิเข้าใจยาก
เข้าใจเนาะ
เออแล้วก็สิอัปเดตไปนำเว้าไปนำ
ต้อง ต้องเล่าเรื่องแล้วต้อง
ก็บ่เฮิงไปเบิ่ง
แม่นแม่น
นำภาพ
แล้วกองพรก็
แม่นอันร้านเคยไปหากับไปอันไปเมียนหาก็มา
ย้อนกองพร
เมียนความเหียบห้อย
แล้วก็ ม่อนแล้วก็อันนั้นจักหน่อยก็
อืม
คะแนนอีกมื้อเดียวเนาะ
อืม แม่น